เดือดไม่ไหวผู้เขียนละครพรหมลิขิตร่ายยาวละครบ้งเพราะใคร เรียกได้ว่าละครจบแต่คนไม่จบจริงๆค่ะสำหรับละครพีเรียดแห่งปีอย่างพรหมลิขิตทางช่องสามนำแสดงโดยโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานีเพราะหลายคนต่างวิจารณ์เลยว่าบทบงและตอนจบก็รวบรัดตัดตอนจบไม่รู้เรื่องล่าสุดแดงศาลยาสุขานิวัฒน์ผู้เขียนบทละครพรหมลิขิตก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วโดยการร่ายยาวเป็นข้อๆเลยว่าพรหมลิขิตบงเพราะใครเอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะพรหมลิขิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยกที่หนึ่งพรหมลิขิตตอนจบรวบรัดเกินไปนิยายเขียนคำว่าจบบริบูรณ์หลังจากฉากแต่งงานของพ่อฤทธิ์และพุทธาลต่อจากนั้นนิยายเขียนว่าตอนพิเศษความยาวสี่หน้าหนังสือในเมื่อเป็นตอนพิเศษจึงไม่เพิ่มไม่ลดไม่เปลี่ยนแปลงใดๆบทละครจึงเหมือนนิยายทุกประการคำว่ารวบรัดเกินไปจึงขอมอบให้ตอนพิเศษของนิยายเรื่องนี้ยังมียกต่อๆไป หนึ่ง คาแรคเตอร์ของพ่อฤทธิ์เรื่องนี้ต้องพูดกันยาว สอง คาแรคเตอร์คนอื่นๆไม่เหมือนในนิยายแน่หรือ สาม ตัวละครหายคนเขียนบทหรือนิยายกันแน่ที่ทิ้งตัวละคร สี่ เหตุการณ์พุทธานถวายตัวที่ไม่มีในนิยายทำไม ห้า บทอาฆาตแค้นของจันทราวดีต่ออาทิตยาที่หายไปเพราะอะไร หก สีปราดตัวละครเจ้ากรรมตั้งแต่บุพเพสันนิวาสมีและไม่มีเพราะอะไร เจ็ด การเคารพบทประพันธ์และการเคารพวิธีการเขียนบทละครศาสตร์ที่แตกต่างกัน แปด บทละครเหมือนนิยายหรือต่อยอดจากนิยายเป็นสัดส่วนเท่าไรต้องคำนวณ เก้า การวิพากษ์วิจารณ์รวบยอดที่รุนแรงและไม่เป็นวัตถุวิสัยและอื่นๆอีกมากมายซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างมากมายโดยมองว่าจริงๆแล้วการเขียนบทละครจากนิยายก็เป็นเรื่องยากและมีข้อจำกัดเหมือนกันในขณะที่หลายคนก็มองว่าละครจบแล้วคนก็ควรจะจบด้วยเพราะสุดท้ายแล้วละครเรื่องนี้ก็เป็นความตั้งใจของทุกฝ่ายจึงไม่อยากให้มีปัญหากันนั่นเองเอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะและหวังว่าเรื่องจะจบลงด้วยดี